ดูกันนะครับ งานอะไรทหารเยอะจัง อันนี้งานเป็นงาน Defense and Security นะครับ Defense แปลว่าป้องกัน Security คือความปลอดภัย งานที่เกี่ยวกับการป้องกันและความปลอดภัยนะครับ ถึงมีทหารเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับการป้องกันประเทศนะเนาะ หรือว่าการรักษาความปลอดภัยของภาคเอกชนนะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ มามีทั้งทางบก ทางเรือ ทางอากาศ อาวุธ อุปกรณ์พาหนะที่ใช้รบนะครับ แล้วก็พาหนะอุปกรณ์ที่ช่วยรบนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อันนี้พวกอาวุธนะครับ พวกขีปนาวุธ จากนั้นก็จะมีอย่างอื่นอีก อันนี้เป็นเครื่องบินของ Lockheed Martin นะครับ แล้วก็มีทั้งปืนนะครับ อันนี้ของ Glock นะครับ ใครอยากดูปืนรุ่นใหม่ก็ไปดูบูธของ Glock ได้นะครับ ทหารมายืนเต็มเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลย แล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็จะมีพวกเหมือนเครื่องยนต์นะครับ ส่วนของบริษัทผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เป็นรถหุ้มเกราะนะครับ รถของไทยเราก็มีนะครับ ของชัยเสรีนะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือทางด้านโดรนนะครับ อากาศยานไร้คนขับนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรถช่วยรบของทาง เป็นรถเบนซ์นะครับ มาเป็นรถช่วยรบ ทำเป็นรถช่วยรบ อันนี้ก็ของเบนซ์เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ ส่วนอันนี้ชัยเสรีนะครับ ของไทยเราเองนะครับ มาดามรถถังนั่นเองนะครับ